สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้ว วันนี้ค่ะจะพาไปหา Litecoin ฟรีค่ะ กับแอปนี้เลยนะคะ Earn Litecoin ของค่าย M&L ค่ะ แอปนี้นะคะเขาจะโอนออกอัตโนมัติทุกวันอาทิตย์นะคะ เมื่อถึงยอดที่เราตั้งค่าเอาไว้ค่ะ และสามารถเลือกกระเป๋าที่โอนเข้าได้เลยนะคะ แต่ขอแนะนำค่ะ ให้โอนทีเดียวเข้ากระเป๋าประเทศไทยเราเลยก็ได้ เพราะว่าเราเล่นอยู่ฝั่งไทยเนาะ ก็แนะนำ Bitkub Satang Pro ค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่มีกระเป๋า 2 ใบนี้ สามารถใส่กระเป๋าอื่นๆได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีตอนนี้ แล้วค่อยสมัคร Bitkub หรือ Satang Pro ภายหลัง พอได้กระเป๋า Bitkub และ Satang Pro แล้วนะคะ ก็โอนจากบัญชีนั้นมาใส่นั่นเองค่ะ และวันนี้บอกได้ว่ามาทบทวนแล้วก็อัปเดตกันนะคะ ว่าเขาเล่นอะไรยังไง แล้วก็มีการอัปเดตอะไรบ้าง เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ พอเข้าแอปนะคะ เขาก็จะขึ้นเมนูมาเกี่ยวกับรายละเอียดของแอปเขานะคะ ถ้าใครอยากอ่านอยากรู้นะ ก็ใช้ Google Lens ส่องนะคะ เพราะว่าเขาเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ถ้าไม่อ่านก็กดยอมรับ I accept ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้ใส่อีเมลนะคะ ถ้าใครเคยสมัครแล้วก็ใส่อีเมลเดิม แต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะคะ ให้กรอกอีเมลเลย แล้วก็กดเซฟนะ และลำดับต่อไปนะคะ เขาจะให้เราใส่ที่อยู่ของกระเป๋า ก็ให้หาที่อยู่ของกระเป๋านั้นๆมาใส่นะคะ แต่ว่าต้องเป็นที่อยู่กระเป๋าเดียวกันนะ แอปนี้เป็น Litecoin นะคะ เพื่อนๆก็ต้องหาที่อยู่กระเป๋า Litecoin มาใส่ค่ะณ ตรงนี้ปูเคยสมัครไว้แล้วนะคะ แอปนี้ปูก็จะใส่อีเมลที่มีอยู่แล้วค่ะ หลังจากใส่อีเมลนะคะ เขาก็มาอีกหน้าหนึ่งว่าเรานั้นได้ใช้อีเมลนี้ล็อกอินแล้ว แล้วก็ใช้กระเป๋าที่อยู่นี้ประมาณนี้ค่ะ เราก็กดโอเคนะคะหลังจากกดโอเคค่ะ ก็เข้าสู่แอปพลิเคชันนะ ก็มีเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกับแอป Earn Bitcoin Cash ตรงนี้เป็นเมนูบอกยอดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนล่าสุดที่เราเคลมนะคะ หรือว่าการถอนล่าสุดของเรามีอะไรบ้าง ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเลื่อนไปเลื่อนมานะคะ และตรงนี้คือโฆษณาหรือว่าข้อเสนอของเขานะคะ ต่อมาก็คือตรงที่เราจะไปรับเหรียญทุกๆชั่วโมง เมนูเสนอ เพื่อที่จะรับบิตคอยเพิ่มนะคะ แล้วก็โบนัสเคลม หน้านี้หน้าเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าใครสนใจแอปนี้นะ สามารถสมัครได้ตามลิงก์นะคะ เดี๋ยวปูจะวางลิงก์ของแอปนี้ไว้ให้ค่ะ และตรงนี้ก็คือ Leaderboard รายงานอันดับนะคะ และตรงนี้ก็คือการตั้งค่า Control Panel นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดการเล่นนะคะ เราไปที่ Control Panel นะคะ หน้านี้ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะคะ หรือว่าเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยอดนะคะ ประวัติการถอนการจ่าย โบนัสโค้ด ข้อเสนอ ประวัติข้อเสนอที่เราทำนะ แล้วก็ไปติดตามเขาที่ทวิตนะคะ Discord เว็บไซต์ หรือว่า Instagram แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ข้อมูลของแอป และถ้ามีปัญหานะคะ เพื่อนๆติดต่อเขาได้ช่องทางนี้ก็คือ Contact Us นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่การเปลี่ยนยอดนะคะ สำหรับ Litecoin ตรงนี้เนาะ ก็มียอดขั้นต่ำนะคะ ตั้งแต่ 50,000 Litecoin ไปจนถึง 1 ล้าน Litecoin ค่ะ หรือว่า 1 ล้านซาโตชิ สำหรับ Litecoin นี้นะคะ เวลาเพื่อนๆจะเลือกขั้นต่ำนะ ให้ดูกระเป๋าปลายทางด้วยนะคะ ว่าเขารับขั้นต่ำที่เท่าไหร่ เพราะว่าปูเคยเจอปัญหาตรงนี้ค่ะ บางกระเป๋านะคะ เขาจะรับอยู่ที่ 100,000 ไลโตชินะคะ แต่ถ้ากระเป๋านั้นรับ 100,000 ไลโตชินะ แต่เพื่อนๆมาตั้งค่าขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 50,000 ไลโตชินะคะ รับรองเลยว่าเงินไม่เข้าแน่นอน ไม่รู้ว่าเงินไปค้างที่ไหนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูกระเป๋าปลายทางดีๆ อย่างถ้าจะโอนไปที่สตางโปนะคะ เขาจะรับ Litecoin อยู่ที่ 100,000 ไลโตชินะ ขั้นต่ำ แต่ถ้าไป Bitkub นะคะ ขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกกระเป๋าปลายทางให้ดีๆค่ะ และใครสมัครใหม่นะคะ เขามีการยืนยันอีเมลด้วย ต้องดูให้ดีๆนะคะ เวลาเขาส่งอีเมลกลับไปที่เมลตัวเองสมัครนั้น ก็ไปกดยืนยันอีกทีหนึ่งนะคะ ถอยออก เราไปเคลมรายชั่วโมงนะคะ รอบนี้หมุนได้2ครั้งนะคะ หมุนเลยได้เท่าไหร่ 800 หมุนต่อ ได้ 250 นะคะทีนี้ค่ะไปดูวิดีโอนะคะถ้าจะเล่นต่อ ทีนี้โฆษณาไม่มานะคะเราเลือกกันเลยก็แล้วกันอยู่ที่ 800 ไลโตชิค่ะ เคลม เลือกแล้วเรียบร้อยนะคะเวลาก็เดินถอยหลังอีก1ชั่วโมงข้างหน้ามารับใหม่ค่ะ ไปดูโบนัสเคลมนะคะ ดูซิจะมีโฆษณาไหม ไม่มีโฆษณาหรือวิดีโอแล้วล่ะนะคะโฆษณาหายากมากตอนนี้เราถอยกลับนะคะ สำหรับเครื่องของปูนะคะวิดีโอหรือโฆษณาไม่เข้าค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นไหมนะคะ แต่ว่าแอปนี้ก็เล่นได้อยู่แหละแล้วก็เขาจ่ายทุกวันอาทิตย์นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าแอปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากแค่ครบชั่วโมงก็มารับเหรียญฟรีๆเลยนะคะด้วยการหมุนวงล้อนั่นเองค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนี้เจอกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ